ตามตำราโบราณท่านกล่าวไว้ว่าสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็งงูเล็ก บุคลิกลักษณะของท่านที่เกิดในปีมะเส็งงูเล็กนั้น มักเป็นคนที่ตื่นตัวง่าย มีความฉลาด ใจเย็นมีเหตุผล เป็นนักต่อสู้ และมีความทะเยอทะยานสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มักมองทุกอย่างตามความเป็นจริง เป็นคนละเอียดอ่อน เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนคิดเร็วเรียนรู้ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว และมักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง มีความสามารถในการเป็นผู้นำ มีไหวพริบปฏิญาณดี ทางด้านความรักเป็นมักเป็นคนที่มีเสน่ห์ เข้าใจชีวิต ขี้หึง มักมีอารมณ์รุนแรง ไม่หวั่นกลัวภัยอันตราย หลายท่านที่เกิดในปีนี้ มักเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่วัยหนุ่มสาว หรือมีความก้าวหน้าในงานอาชีพเร็วมาก เข้ากันได้ดีกับคนที่เกิดปีฉลู พระธาตุประจำปีเกิด มีความเชื่อกันว่าหากใครได้ไปไหว้หรือเคารพสักการะบูชา พระธาตุปีเกิดของตนเอง จะทำให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีอายุยืน สำหรับพระธาตุปีเกิดของท่านที่เกิดปีมะเส็ง ได้แก่ พระธาตุพระเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดีย สำหรับอัญมณีที่ควรสวมใส่เพื่อความเป็นสิริมงคล และมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นได้แก่เพชร ให้เริ่มสวมใส่ในวันศุกร์หรือวันเสาร์จะเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เออ ปีมะเส็งนี่ใส่ของแพงซะด้วยนะ <laughs> ใส่เพชร <laughs> แล้วก็ไปไหว้ก็ไปไกลด้วย ไปถึงประเทศอินเดียเลย อ่า นะคะ